ที่หลักเลยพิธีกรนะฮะก็พอมันเป็นคนสนิทเราอ่ะเราก็อยากจะแบบมาทำให้เขาแบบออกมาดีที่สุดเลยเงี้ยก็ฝากหนังสือใหม่ของมิวกี้ปยานะครับเพื่อนมะตูมด้วยครับ
สนิทกันขนาดไหน
เดี๋ยวที่ถามหนังสือนิดนึงหนังสือเรื่องนี้มันมีจุดเด่นอะไรอย่างมาดู
จริงๆมันเป็นเรื่องราวความสำเร็จของผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะคือตูมมองว่ามิวกี้อ่ะเนื่องจากว่าคือตูมอ่ะเพิ่งจะมาสนิทกับมิวกี้เพราะว่าเราซื้อบ้านติดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเจอกันบ่อยแต่ว่าพอได้มารู้จักจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้มีอะไรที่มากกว่าเห็นมากกว่าความรวยเรื่องของผู้ชายเรื่องของความรักชัวร์
เรื่องของผู้ชายวะ
มันยังมีเรื่องของ part ของการเป็นแม่คนการเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยลองเปิดใจดูครับ
part ชีวิตนาง
แต่เรารู้มากกว่าในหนังสือใช่ไหมพี่
คือข้างในมันมีข้อ
เรารู้มากกว่าในหนังสือ
ตุ๊ก เรารู้มากกว่าในหนังสือปะ
เรารู้มากใช่
เรารู้มากกว่า
หนัง
ถ้าเกิดอยากรู้อะไรที่มากกว่าหนังสือติดตามได้ตูมสนิทมิวกี้ปยาในช่อง
ในหนังสือ
YouTube ครับผม
อ่ะ
อ่ะพี่ตูม
อ่ะแป๊บนึงนะอ่ะ
อวยพรหน่อยครับ
ก่อน
อวยพรให้เพื่อนหน่อย
เอาไปแรงมิกกี้หน่อย
ยอดขาย
อ๋อจริงๆตุม ไม่อวยพรดีกว่าเพราะว่ามันแบบมันเป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็ไม่เคยมีหนังสือเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้มิวกี้อยากให้เพื่อนคนนี้แบบปังๆในทุกๆด้านนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเพื่อนเราเราก็อยากจะให้เพื่อนเราประสบความสำเร็จในทุกๆด้านยังไงก็ฝากหนังสือมิวกี้ปยาด้วยครับ
คุณยืนธรรมดาก็ได้
อ๋อกลัว
ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ ถามจริงด้วยไหม
เอออ่ะเข้ากันนะอ่ะล่าสุดแบบเหมือนที่ไปออกรายการแล้วเขาบอกว่าเราเคยประสบชีวิตคือ300ชีวิตที่เพื่อนห่างหายไปจากเรา
อ๋อ รายการจากช่อง 8 แย่งซีน
ใช่ ใช่ค่ะเทปคุณมะตูมนะคะ
และ บุ
เขาเปลี่ยนคำถามได้ไหม
ช่อง แปด
ช่อง 8 ด้วย
เปลี่ยนคำถามได้ไหม
เออไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้
ก็สำหรับ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็
เดี๋ยวมันร่วงหมดเลยนะ
เดี๋ยวมารู้กันเลยไม่คือ
เออ อ่ะ
สักชีวิตหนึ่ง
ไม่คือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นการเปรียบเปรยให้เห็นอย่างเดียวนะเพราะว่าณตอนนั้นน่ะคำถามจากรายการน่ะคือถามว่าตอนนี้เหลือเพื่อนสนิทกี่คน
อ่ะ เออ
เขาบอกแบบนี้ตอนนี้เหลือเพื่อนสนิทกี่คนตูก็บอกว่า ตอนนี้ถ้าเกิดให้นึกถึงอ่ะมันก็มีอ่ะพี่มดดำที่ให้โอกาสพี่ต้นหอมที่อยู่เคียงข้างแอร์ที่แบบคุยกันทุกเรื่องคือตูมยกมาแค่3คน
ก็เขาบอกว่า300เหลือ3คน
แล้วตูมเคยจัดงานวันเกิดคนมา300กว่าคนมันก็เลยเป็นการเปรียบเทียบระหว่างว่าจาก300สู่3คนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตูมเมื่อ4ปีที่แล้วจัดงานวันเกิดอย่างเงี้ยเป่าเค้กอย่างเงี้ยแล้วคนก็อยู่ในงานอ่ะ 300จริงๆจนกระทั่งวันเกิดปีล่าสุดที่ตูมบินไปทำบุญกับคุณแม่ที่พม่าตูมเป่าเค้กเข้าวันเกิดตัวเองอ่ะมีแม่มีเพื่อน1คนและมีผู้จัดการก็คือ
คนล้อม ก็คือสามคน
มันคือ 3คนเหมือนกันเลยเราเลยรู้สึกแบบว่าจาก300สู่3คนมันก็เหมือนจากสูงสุดสู่สามัญมันเป็นการเรียนรู้ครับผมเท่านั้นเลย
คิดว่าเวลามันคัดกรองคนไหมพี่ตูม
อยู่แล้วมันไม่ใช่แค่กับตูมนะตูมเชื่อว่าเฮ้ยเวลามันเป็นตัวพิสูจน์ทั้งคัดกรองคนทั้งเรียนรู้คนและเรียนรู้ตัวตนเราเองด้วยมันเวลามันไม่ได้เปลี่ยนคนอื่นอย่างเดียวมันก็เปลี่ยนตัวเราเองด้วยเมื่อก่อนเราชอบที่จะเป็นแบบนี้ที่จะมีเพื่อนห้อมล้อมเยอะๆวันนี้กลับกลายเป็นเราอยากอยู่เงียบๆมันเพราะเวลามันก็เปลี่ยนเราไปด้วยอะครับ
อ่ะ
ตอนทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปกับจากตอนนั้นกับตอนนี้มันเปลี่ยนไปเลย
สังคมเพื่อนของเราอ่ะ
มากมากมากเลยอะ
แล้วสังคมเดิมยังอยู่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับตูมกลายเป็นว่าตูมไม่ใช่ว่าตูมเลือกนะแต่ตูมให้เกียรติ เพื่อนทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ใครก็ตามที่ยังอยากมีตุมในชีวิตโทรหาตุมได้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตุมจะไปหาตุมในที่ไหนแต่ใครก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ต้องมีตุมก็ได้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ
มันคือโหมดเข้าใจชีวิตไม่ใช่โหมดน้อยใจหรือว่าไม่ได้ใช่โหมด
ไม่ เธอเราอย่าไปน้อยใจเพราะการที่เราน้อยใจกับเพื่อนเรานั่นแสดงว่าเราเอาความหวังของเราไปฝากไว้กับคนอื่นเราไม่ควรใช้ชีวิตบนความคาดหวังของใครนะเราควรอยู่บนความหวังของตัวเองเพราะฉะนั้นต่อให้เราไม่มีใครคบเลยตุมสนิทไม่มีใครสนิทด้วยเลยจริงๆอ่ะเราก็มีตัวเรา
เออ เธอก็อยู่ได้
อยู่ได้สิก็ที่ผ่านมาก็อยู่ได้มาตลอด
อ่า เราไม่คิดถึง
เรา
moment แบบนั้นหรอที่แบบ
ไม่
หลังจากที่เปิดใจ ล่าสุดไปอย่างเงี้ย
ครับ
feedback จากเพื่อน300คนมันมายังไงบ้างคะ
มันมีเข้ามาไหม
เออมีเข้ามาบ้างไหม
ไม่มีนะไม่มีหรือว่ามีแต่ตูมอาจจะยังไม่ได้อ่าน
พี่ตุ้ม
เออ
มันมีกรณีแบบว่าเขาหายไปแล้วอยู่ๆก็กลับมาไหมแบบรู้ว่าคนนี้ปลอมอะไรเงี้ยเรามีไหมกรณีเนี้ย
เขากลับมา เออ เออ
เออเช็คความปลอม
มันมีไหม
ถ้าตรงๆมันก็จะเป็น
มัน
เออ
ตรงๆคือมันเช็คความปลอมเลยได้ไหม
ขอไม่ตอบอันนี้ดีกว่าขอไม่ตอบเดี๋ยวเขารู้ว่า
เฮ้ย
ก็
แต่ก็มี
แสดง
ตอบแล้ว
แต่ก็
ว่ามี
เออ
แต่ตูมมองว่าทุกคนมีสิทธิ์เล่นละครทุกคนมีสิทธิ์วางตัวทุกคนมีสิทธิ์ทำภาพตัวเองออกมาให้คนที่เขา ไม่ได้อยากสนิทด้วยเห็นว่าฉันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยตูมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ สำหรับวงการบันเทิงการที่เราเจอคนที่ต่อหน้าดีกับเราพอเราหันหลังปุ๊บเขาไปพูดถึงเราไม่ดีพอมาวันนึงเราตกเขาเหยียบวันนึงเราขึ้นมาเขากลับมาดีเหมือนเดิมสำหรับตูมวงการบันเทิงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แล้วพี่ตุ้มจาก
ตูมมีบททดสอบยังไงกับการที่แบบคัดกรองเพื่อนในแต่ละคนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิต
ตูมยังจะใช้คำเดิมเสมอก็คือตูมเป็นคนจริงใจกับเพื่อนทุกคนที่คบแต่ถ้าเกิดตูมสัมผัสคือตูมจะให้เพื่อนคนหนึ่งอ่ะสมมติว่าเราเป็นเพื่อนกันตูมให้100ตูมให้ไปก่อนเลย 100 เทไปก่อนเลยหนึ่งถ้าตูมสัมผัสได้ว่าตูมได้มาแค่20ตูมจะแค่ตัด
เทไปก่อนเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ตัด100ออกมานะแต่ตูมตัด80เอาไปให้คนอื่นแล้วตูมก็เก็บอันเนี้ย20ไปให้เท่ากัน เท่านั้นเองในเมื่อคุณยิ้มมาตูมก็ยิ้มกลับคุณเหวี่ยงมาตูมก็เหวี่ยงกลับปลอมมาตูมก็ปลอมกลับ
โอ้โห
มันไม่ใช่เรื่องยาก
มันก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ง่ายๆอยู่แล้ว
มันเป็นหลักเกณฑ์ตูมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ตูมที่ทำนะตูมว่า
ครับวันนี้สำนักพิมพ์อามิโก้นะครับจะมาทำความรู้จักกับทุกคนนะครับ
ทุกคนก็ทำทุกคนต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องมี เกราะ
ซึ่งใครที่ลงทะเบียนงานนะครับ
ที่จะป้องกันตัวเองอะ
เออใช่
สามารถ
ครับเขาเสียง
ใช่
เข้ามานั่งได้บริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ
ดังแล้ว
ไม่เป็นไรเธอพูดแต่เธอสู้ได้
แต่พี่ตุ้ม รู้สึกว่านะทุกวันนี้ก็คือสบายใจกว่า
ซึ่งตรงนี้นะครับลงทะเบียนงานสามารถลงทะเบียนได้บริเวณป้ายที่ชูขึ้น
เมื่อก่อนไหมกับการที่มีเพื่อนเยอะๆ
ใช่
มาในตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นโปรโมชั่นนะครับ
ใช่สิ่งที่ตูมอยากบอกทุกคนนะตูมไม่รู้ว่า
ทางบูธหนังสือของอามิโก้ของเรานะครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านคิดเหมือนตูมไหมแล้วไม่รู้ว่าคนนี้คิดเหมือนตูมไหม
จะอยู่บริเวณบูธ F31 นะครับ F31 นะครับ จะอยู่บริเวณของ
เราทุกคนน่ะ
นานมีบุ๊กนะครับแล้วก็บริเวณโต๊ะลงทะเบียนจะอยู่ทางด้านที่ใส่เสื้อเนียมสีแดงนะครับอยู่บริเวณทางด้านนู้นนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาฟังนะครับ
คือส่วนผสมของเพื่อนที่เราคบ อยู่แล้ว สมมติว่าเรามีเพื่อนสนิท3 คนน่ะมะตูมคือส่วนผสมของต้นหอมของมดดำของแอร์นี่แหละ
น
เพราะวันนี้
ยกตัวอย่างนะ
ะ
เราจะมี guest speaker ของเรานะครับ
ครับ มันถึงบอกไงว่า
จะมีพี่เติ้ลจากหนังหน้าโรงนะครับที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังสือของเรานะครับ
การที่เรามีส่วนผสมที่ดีแล้วแน่นแฟ้นแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปหาส่วนผสมอื่นเพิ่มแล้วอ่ะเพราะ
ก็คือมันสมบูรณ์แล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะตูมยังใช้คำพูดที่เบสิกเลยก็คือ
บริเวณที่โต๊ะลงทะเบียนฝากยกพื้นหน่อยได้ไหมครับ
คำว่ามิตรภาพหรือคำว่าเพื่อนแท้มันไม่ได้มาด้วยปริมาณ
คือใครที่จะลงทะเบียนจะอยู่บริเวณฝั่งนี้นะครับสามารถลงทะเบียนแล้วเข้ามานั่งได้เลยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมแจกของแล้ว
มันคือ บุคคล
คุณภาพ
ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือนะครับ
และตัวคือจริงๆอ่ะเพื่อนน้อยไม่ได้หมายความว่าไม่มีเพื่อนที่ดี
ซึ่งเป็นหนังสือจาก สำนักพิมพ์ใหม่ของเราที่มีชื่อว่าอามิโก้นะครับที่จะมา
เพื่อนเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนทุกคนของคุณจะดี
แนะนำหนังสือให
เออ
ถูกต้องไหมครับ
เออเออเออ
ตูมอ่ะเพิ่งจะมาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ตอนที่ตูมอ่ะจะมาตกตรงนี้นี่เองเพราะเมื่อก่อนตูมเข้าใจมาตลอดว่ามีเพื่อนเยอะนั่นดีจังเลยมี connection เยอะช่วยเหลือดีจังเลยแต่พอเรามาเรียนรู้และอยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะ
มันก็ไม่ได้มีดีจริง
มีเพื่อนเยอะไม่ได้ดีเท่ากับมีเพื่อนที่ดีและไม่ต้องเยอะครับ
เออ
ค่ะ
เอามงไปเลยค่ะ
ครับผม
อ่ะตัวอีกเรื่องหนึ่งวันนั้นพูดในรายการแล้วแหละแต่ขออีกทีเพิ่งฟังคุณตื่นเช้าไม่ทัน
อ่ะ
ความชอบส่วนตัวก็เลยอยากถาม
อ่าเรื่องที่มีคนพยายามโยงเราไปเรื่อง forex3d
อ๋อโอเคอุ้ย
มันไม่จบมันไม่จบ
ยังไม่เคยได้พูด
อยาก
สักที
เออ
ให้อธิบายให้เข้าใจนิดนึง
เลย
มันยังไงสำหรับเรา
ตูมองว่าตอนเนี้ย DSI ทำงานหนักมากนะครับ DSI แล้วก็ส่วนตัวแล้วเพจที่ออกมาใช้คำว่าแฉได้ไหมหรอก็ได้แหละ
อ่ะ
ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่ได้เป็นความจริงเลยสำหรับตูมใน part ของตูมนะ ใน part คนอื่นอ่ะตูมไม่รู้แต่ part ของตูมอ่ะคือตูมยืนยันว่าถ้าเกิดตูมเกี่ยวข้องกับ forex3d จริงๆหรือเคยชักชวนใครหรือว่ามีเส้นทางทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับ forex3d และการพนันออนไลน์ด้วยนะครับตูมเอารวมเลยนะครับ
อ่ะ ลาบเลย
อะไรก็ตามที่มันผิดกฎหมายอ่ะตูมถามหน่อยพวกคุณคิดว่าตูมจะมายืนสัมภาษณ์ตรงนี้ได้ไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วยังไงตูมก็ต้องโดนตรวจสอบโดนเรียกไปอยู่แล้วเส้นทางทางการเงินมันตรวจสอบกันได้ แม้กระทั่งศิลปินในวงการบางคนเนี่ยเราอาจจะแบบเฮ้ยเขาเกี่ยวข้องด้วยหรอเรายังช็อกกันอยู่เลยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีหลักฐานเส้นทางทางการเงินทั้งหมดที่เชื่อมโยงไปตัวบุคคลนั้นแต่ส่วนตัวตูมอ่ะถ้าให้ตูมพูดตอนนี้ว่าตูมไม่เกี่ยวคนมันไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะตูมไม่มีหลักฐานว่าตูมจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ดูในเรื่องของบทบาทของตูมต่อไปในสังคมดีกว่าเพราะถ้าเกิดตูมเกี่ยวข้องหรือพัวพันกับสิ่งที่มันผิดกฎหมายตูมก็ต้องถูกดำเนินคดีและถูกลงโทษตามกฎหมายอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งอ่ะส่วนตัวตูมอ่ะเจตนาตูมตั้งแต่ตูมเกิดมาเลยนะตูมจะมีข่าวว่าตูมแบบไปตีสนิทคนนั้นตูมบูลลี่คนนี้ตูมติดโควิดอะไรก็ตามตูมไม่ซีเรียสเลยนะครับมันเป็นความผิดพลาดของเราจริงๆในอดีตแต่เรื่องการฉ้อโกงหรือการโกงคนอ่ะแค่มีคนแอบอ้างชื่อตูมตูมยังปิดร้านจับมาแล้วอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราตูมไม่คิดและไม่มีสัก moment ในความคิดที่จะไปเอาเงินใครมาลงทุนแน่นอน
แสดงที่ผ่านมายังไม่ได้เคยมีใครเรียกไป
ไม่
ไปตรวจสอบหรือไปขอข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยไหม
สอบสวนใด
เคยมีครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อมูลเช่นมะตูมเกี่ยวข้องกับคนนี้ซึ่งคนนี้อยู่ในคุกนี่
ๆเออ
ซึ่ง ตูมก็ยอมรับว่าตูมรู้จักคนที่เขาเคยเกี่ยวข้องกับ Forex จริงๆเราก็รู้จักจริงๆไม่ใช่ไม่รู้จักแต่การรู้จักกันไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำธุรกิจร่วมกับเขาหรือ
ไม่ได้ไปลงทุนอะไร
ไม่ได้ไปลงทุนอะไรกับเขา
ไม่ได้มีเส้นทางเชื่อมโยงกัน
ไม่มีครับเพราะตูมมั่นใจว่าถ้าเกิดตูมมีเส้นทางทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับ Forex ตูมคงโดนเป็นคนแรกๆตั้งแต่เซตแรกๆแล้ว
อ่า
หรือว่ามันเกิด
แน่นอนเพราะเราก็ออกสื่อทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตูมยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองครับดีเจมะตูมไม่เคยลงทุนเกี่ยวกับ forex3d และไม่เคยทำเว็บการพนันออนไลน์ทุกประเภท
หรือว่ามันเกิดมาจากรูปที่เราถ่ายคู่กันคนเลยมาโยง
อ่ะงั้นรูปนั้นอธิบายก่อนนะครับรูปนั้นอธิบายก่อนนะครับรูปที่ทุกคนเห็นในเพจที่เป็นแอร์ภัณฑิลายืนถือเค้กให้บุคคลอยู่บุคคลหนึ่งที่เขาอาจจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าตูมไม่ทราบนะ
อ่า
อ่า
รูปนั้นเกิดขึ้นที่ร้านตูมครับนวลเนียบาอารีอีกแล้วซึ่งรูปนั้นเนี่ยเป็นรูปที่ วันนั้นเนี่ยเป็นงานจัดงานวันเกิดของคนในวงการคนหนึ่งซึ่งดังมาก แล้วมีดารามาร่วมงานเยอะมากตุ้มในฐานะเจ้าของร้านตุ้มก็มีหน้าที่ดูแลลูกค้าทุกคน ทีนี้เนี่ยรุ่นพี่ตุ้มรู้จักคนในภาพอะจากแอร์เพราะแอร์เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
อ่า
แอร์เขาวันเกิดพอดีแอร์ก็เลยเตรียมเค้กมาเซอร์ไพรส์และในฐานะเจ้าของร้านพอวันเกิดตูมก็ต้องยกเค้กไป happy birthday ที่โต๊ะ
ก็คือเหมือนไป support นะ
ถูกต้องครับคือเท่านี้เลยครับมันมีอยู่เท่านี้ เรื่องราวมันมีเท่านี้แต่ว่าภาพที่ออกมามันดูเหมือนเราสนิทกันมากเราไปกันมากคือตูมมองว่าตอนนี้ให้พื้นที่แล้วให้ความเป็นธรรมกับตูมนิดนึงตรงที่ เราอย่าไปตัดสินอะไรจากเพียงแค่รูปภาพรูปเดียวหรือว่าทางข้อความเดียวนะตูมอยากให้ฟังตูมหน่อยเพราะว่าตูมพูดอะไรอ่ะคนไม่ค่อยฟังเพราะคนจะตีไปเลยว่าแน่นอน
เออ
มันกระทบนะเพราะว่าหลังจากที่ข่าวออกไปว่าตูมเกี่ยวข้องกับ Forex อ่ะตูมถูก cancel งานไป5งาน
ก็คือ
5งาน
คือคนคิดไว้ก่อน
เพราะเหตุผลว่าอะไร
เขาไม่ได้คิดไปก่อนแต่เขารอก่อน
อ๋อเหรอ
รอดูก่อนว่าตูมเกี่ยวข้องจริงไหม
อ๋อ
เพราะว่าพอมันเป็นข่าวปุ๊บเขาเชื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนเช็คได้แน่นอนว่าตูมเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
อันนั้นเป็นห้างานที่ว่านั้นเป็นงานอีเวนต์รายการหรือว่า
อีเวนต์รายการและงานต่างประเทศหนึ่งอันครับตูม
รายได้จากตรงนั้นประมาณเท่าไหร่
เท่าไหร่
ก็เป็นล้านใช่ไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึงแต่หลักแสนครับหลักแสนครับตูมขอโทษอะไรขอโทษผู้จัดการขอโทษปาก่อนเพราะว่าปาต้องมานั่งตอบคำถามตอบนักข่าวในเรื่องที่เขาเองก็ไม่รู้เขาไม่รู้จัก Forex เลยด้วยซ้ำเลยเขาเพิ่งมาทำกับเราเลยอย่างเงี้ยขอโทษแม่เพราะว่าแม่ก็กลายเป็นแบบว่าเอาอีกแล้วต้นปีเนี่ยแม่บอกไม่มีแล้วไงตูมก็บอกแม่เรื่องเนี้ยตูมไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆแต่มันมีชื่อตูมคนแรกเลยมะตูมรู้จากคนนี้ไปถามให้พี่ๆมาถามมะตูมสิถ้าพี่มาถามมะตูมวันนี้มะตูมตอบได้คำเดียวว่า
เออ
มะตูมไม่รู้จักทั้งสามีใครก็ตามที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่เคยทำ Forex ไม่เคยทำเว็บพนันออนไลน์และไม่คิดที่จะทำด้วยครับ
พี่ตูมถามถึงพี่แอร์หน่อยอย่างก่อนหน้านี้พี่แอร์ก็โดนเหมือนกัน
แล้วก็โดน
ก็โดนโยง
อ่ะ
เออแล้วนางก็ดูเหมือนหายไปเลยแบบ
ตอนนี้แอร์อยู่ต่างประเทศครับไปอยู่สวิตคือ ตูมไม่กล้าตอบแทนเพื่อนเยอะนะเพราะว่าตูมก็ งงแล้วก็ตกใจกับบางข้อมูลที่มาจากฝั่งของแอร์เหมือนกันตูมก็ยังไม่ได้คุยกับเพื่อนเรื่องนี้เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวมายังไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าแอร์ก็คือน่าจะแบบพักผ่อนเลยอะเพราะว่าช่วงนี้แอร์ก็หนักตั้งแต่วาเลนไทน์มาแล้วที่เขาโดนนะครับแล้วก็เหมือนแอร์กำลังเตรียมที่จะมีน้องด้วยก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ตูมรอให้แอร์กลับมาเจอพี่ๆดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคำพูดคลาดเคลื่อนไม่ใช่ว่าตูมแบบไม่ปัดเขารับผิดชอบนะครับแต่ว่าเรื่องใครให้คนนั้นรับผิดชอบของตัวเองดีกว่าครับ
ไม่อยาก
พี่ตูนพอจะทราบไหมครับว่าแอร์จะกลับมาไทยเมื่อไหร่
อันนี้เขาไปยาวแล้วเหรอพี่ตูมตั้งแต่
ไม่ยาวนะเดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้วครับ